โอ้โห ปลาแหลมแล้ว
เออแม่ดูแม่อยู่แม่อยู่
ไหนไหนดูข้างบนนี่ลูกมีจิ้งจกไหมลูก
อุ้ยกวินดูตุ๊กแกกวินดูตุ๊กแก
แกไหม
อุ้ยแกแอบอยู่
มีตุ๊กแกไหม อ่ะ
ได้เลย
ไม่เจ็บหรอกลูก
ในเรื่องทำอะไรเลย
ดูด้วยดูด้วยคนเก่งคนเก่งคนเก่ง เดี๋ยวขาตรงๆให้พี่จ๋านิดนึงลูกไม่ต้องสู้แรงนะอ่ะไหนดูสิ
เอ้ ย เอาพ่ออยู่นี่ไง
เสร็จแล้ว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  เดี๋ยวเราไปของข้างนอกสักครู่นะคะ
นี่พ่ออยู่นี่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาตุ๊กตาไปด้วยแล้วเดี๋ยวลืมรองเท้านะคะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ กะทิเก็บรองเท้าให้น้องด้วยลูก
ตกใจเลยนะ
ไหนดูหน้าก่อนพี่หนุ่ยจะเดินไปไหนเนี่ยพี่หนุ่ย ไหนดูหน้าหน่อย
มันเป็นไง
มันเป็นยังไง
กลัวโดนเชือด
หนัง
หนังเหรอ เดี๋ยวนะ หนังดีๆนะตกหัวโป๊กเลยนะ โอเคพ่อทำให้
ไปไหนใส่รองเท้าก่อน